ครับผมตอนนี้เรามาชมการแข่งขัน ฟุตบอลกรมพละศึกษานะฮะเป็นฟุตบอลนักเรียนรุ่นอายุ สิบสี่ ปีนะฮะ คู่ที่กำลังแข่งขันกันนะฮะ เป็นคู่ระหว่างโรงเรียนกีฬาขอนแก่นพบกับท่าข้ามวิทยา วันนี้ผมอยู่ที่สนามเฉลิมพระเกียรติคลองหกนะฮะ การแข่งขันอยู่ในช่วงท้ายท้ายของครึ่งแรกนะฮะ ยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งสองทีมยังไม่มีทีมไหนทำประตูกันได้เลยนะตอนนี้ เอาละครับลูกนี้โอ้โห แถวสองครับ สกัดออกมาได้ก่อนนะฮะ ลูกนี้ไลแมนยกธงล้ำหน้านะฮะ
อ๋อไอ้สังห้ามนี่เขาธัญญานะ มาเอาไปก่อน ไปรับคุณเดี๋ยวออกไปพาไปทีเดียวพอ ไปที่บ่ายพอดี
ลูกนี้ ได้ง้างแล้วนะยังไม่ผ่านกองหลังนะ
นนท์ออกมาบ้างอะไรนนท์
ขอนแก่นขอนแก่น เอาหน่อยแล้ว
กองเชียร์ก็พยายาม กระตุ้น นักกีฬาในทีมนะฮะ ลูกนี้ฟาวครับ อ๋อไม่ใช่นะฮะออกเส้น ลูกออกเส้นหลังไปนะฮะเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตู ของท่าข้าม ต่อบอลใกล้ๆให้กับแบ็กซ้ายนะฮะ ทั้งปีกขวาครับวิ่งเร็วเลยทีเดียวครับลูกนี้ทันไหม เตะบอลออกข้างนะฮะให้เป็นลูกทุ่มของ ขอนแก่นนะฮะ
ล่างสุดไหนด้านซ้าย ไม่หันหน้าเข้าหาสนาม ล่างสุดเลยนะ ข้างข้างข้างนะ ข้างกัน
มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ โรงเรียนกีฬาขอนแก่นหมายเลขยี่สิบสาม ลงไปนะฮะ ครับ โอ้โหเลี้ยงทะลุมาอื้อหือลูกนี้ไม่ฟาวครับเล่นบอลครับกรรมการให้เล่นต่อ อือหือบอลมันผ่านหน้าประตูฮะ ท่าข้ามได้ทุ่มนะครับ แบบนี้ฟาวล์ ลำเลียงบอลขึ้นมากันต่อนะครับท่าข้าม ชลบุรีนะฮะ ในรุ่น สิบสี่ ปี ยังไม่มีการยิงประตูกันได้นะสำหรับคู่นี้ ทะลุมาแล้วหมายเลขสี่ หมายเลขเก้าได้บอลครับท่าข้ามง้างยิง ตรงตัวผู้รักษาประตูเอาแล้วครับเจ็บครับ นี่ก็นักกีฬาก็ถือโอกาสพักสักนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับรุ่นอายุ สิบสี่ ปีนะฮะ จีโฟ ก็ได้มาติดตามวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ ที่ผ่านมาเราจะติดตาม ในรุ่น สิบแปด แล้วก็ สิบหก ปีที่สนามเทพหัสดินแล้วก็สุพัชราไสยเป็นหลักนะ หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเรามา ทำความรู้จักกับน้องๆในรุ่น สิบสอง ปี ที่เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไป วันนี้ ถัดมาอีกสองวันวันพุธเราก็มา ดูการแข่งขันของรุ่น สิบสี่ ปี นะฮะ ดูบ้างนะฮะเพราะว่า สี่ ทีมของทุกๆรุ่นที่ผ่านเข้ารอบ รองชนะเลิศ G โฟ จะตามไปถ่ายคลิปวิดีโอของน้องๆทุกๆคู่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำความคุ้นเคยรู้จักกับในรุ่น สิบสี่ ปีกันบ้างนะหลังจากที่รู้จัก ในรุ่น สิบสอง ปีกันไปแล้ว นะครับลูกตั้งเตะของขอนแก่นลูกนี้ ตรงมือผู้รักษาประตูครับ ลูกนี้ลูกล้ำหน้านะฮะไลน์แมนยกธงล้ำหน้าไปก่อน ลูกนี้ ไลน์แมนให้เป็นเตะมุมนะฮะ สตูชกออกไปก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้กรรมการตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ยังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับท่าข้ามพิทยาคมชลบุรี กับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราไปดู ในครึ่งหลังกันต่อนะฮะ เจอกันในคลิปหน้าครับศูนย์ประตูต่อศูนย์